นี้เป็นครั้งที่61ตรงกับวันที่9มกราคม2568ข้าพเจ้ากนิกาอุทยัยเพชรขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบ,บูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาต่อต่อ,ตอทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตาลใยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์ต่อไปแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสูอัตรคาเชตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสะขโมขทังสักเคกาเมทะรูเปคิลิสิขระตเตจันตลิเควิมาเีทิเปรเทจะฆาเมตลุวะนาคหะเนเีหวัตุเมเกเตภุมาเจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยคขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนีวารวัจจานังสาธวเมสนันตุธรรมสวาแนกาโลอัฏฐพัทันตาธรรมสวาแนกาโลอัฏฐพัทันตาธรรมสวาแนกาโลอัฏฐพัทันตาบทสวดน้ำการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทานัตถิเมสรณังอัญญธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทานัตถิเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสัพปานินางปุเรตวะปรามีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัเจวะเชนะมหุตุสัพพูปัตถวามหาการุณิโกนาโถอินตายาสัพปานินางปุเรตวะปรามีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัเจวะเชนะมหุตุสัพพูปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพปานินางปุเรตวะปรามีสัพพะปโตสัมโพธิมุต ตมเอเตนะสัเจวัชเชนะมะหุตุสัพพ้ปัทวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังพระขว้าสเกสุวิหารติขภิรวาตุสมิงมหาวเนมหัตตาพิกุสังเคนะสะทิ่งปัญจามเตหิพิกุสเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัสหีเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสัตติปติตาหุนติภะขวันตังตทตนายะพิกุสังคัญจะ พัทโกจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัหุสิอยังโคปะขวาสเกสุวิหารติกปิลววตุสมิงมหาวเนมหัตาพิกุสังเคนาสัจจงงปัญจามเตหิพิกุตเตหิสภเวะอราน์เทหีทสหีเจลกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภะกันตังสันายาพิกุสังกัญจะยนุนามยามปิเยนะภะกวา เตนุประสงกเมยามะอุปสงกมิตว่าภะควโตสันติเกป็นเจกค่ะาพัสยามติอัตโคตาเทวตาเสยทาปีนามะพระวาปุริโสสัมัญจิตตังวาภหังวาซรยาวาซาเตังวาภหังสมินเชยะเอวะเมวะสุตาวะเสสุเทเวสุอันตรายิตาภะคโตปุรุโตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตว่าเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาโพโตสันติเกมังคตังภาสิ มหาสัมยอบวนาสมิงเทวกายาสมากตตาอาคตัมหาอิมังธรรมสัมยังทกิตาเยวะอปราจิตตสังคันติอาตโคอปราเทวตาพุทโธตติเกมังคังถังพาสีตัตตาภิกขวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุมกังสุสารถีวะเนตานิคะยิตวาอินทริยานิระขันติปันติตาติอาตโคอปราเทวตาพุทโธตติเกมังคังถังพาสี เจตว่าคีลังเจตว่ปาลิคังอินทกีลังโอหัจามะเมชาเตตรันติสุทาวิมลราชภุมัตาสุตันตาสุโสุนัาติอัตคโหะปราเทวตาพระโตสติเกมังคสังภาสิเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสเนเตคมิสันติอปายยาภูมิงหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเต อธิโุปภะเขวะภิกขุอมัมเตสิเยปุยนาภิเขเวทธาสัโลกาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติทัธากตังสัสนัยยาปิคุสังกันเจเยปิเตภิเขเวะเฮสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานังเอตัปราเมยวาเทวตาสัตถิปติตาเฮสุงเสยธาปิ ไม่หังเตตะจทะเลียปิเตภิกขเวปวิสันติอนาคตามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปราเมโยเทวตาสนิปติตาปวิสันติตัวยาาปิมยหังเอตะลียนั่งจิกิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตติสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกัง มนัสิกาโลธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตปิคุปะควาโตปัจจโสสุงภควาเอตัตะทวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตภูมาตัสสิตาเยสิตาคิลิขภะลังปหิทัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุธาวิปัสสันนมนาวิลาปิโยปัญจสตเยตวะวเนกะปิโรวัฏเวตโตอมตะยิสัทธาสาวเกีสาสเนีรเต dewa kaya pikentaati whana tapi kauwu te cata pemgolung sutawa putatataasanang tes patulah muyanang amsa nataasanang apikke tatamata ku saang tataling Caang ikke saasanang amana na matasung ake natamata kung tispakdaan tan jasapang api nyaya wawa kitawana ca kuma tatamatayi tatahat, ตวเกสาสนินเตเทวักกยาภิกันตาเตวิชชนาภิกขโวเยวากิตายิสามิกิฬาหิอนุปปัสสสัตตัสสาวยกาปุมมกะปิรวะทวะอิติมันโตจุตติมันโตนามโตยัสสะติโนมุทธมนาอภิกัมมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง จะสะหัสัยยิมวตายาขานานต่ว่านิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตยาสัจิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังสาตาคิลาเตสหัสัยอยขานานต่ว่านิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตยาสัจิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสลัสหัสสหัสัยอยขานานต่ว่านิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโตยาสัจิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสัตัยะขานานาตวันนิโนยที่มันโตจุติมันโตววน่มันโตยัสตินโนมรธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวะนังคุบิโลลาชะเขยิโกเวปุลัสสานิเวสนังปิโยนังสตาสาสสังยขานังปายิรูปัสติคุบิโลลาชะเขยิโกโสภะคัสสมิติวะนังปุริมัจัติสังราชาตะลาโทปัสสติ กันธานนางอาทิปฏิมาหาชะใสัจสิโซุตปิจัรสาภะวอินธนามอปรายที่มันโตชุดมันโตวันนั้นมันโตยสัจินมรมนาพิกมุมิกุนังสมิติงวะนังถ้ากิน้นจ่าที่สังฆาชวิรุณโหตภาสาสติคุมพันธานางอาทิปติมาหาชะใสัจสิโซุตปิตาสาวอินธนนามอปรายที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยสัจินมรมนาปิกมุมิกุนังสมิติวะนัง ปัจจิมันจัตุยสังราชาวิรูปะข้อภาสัตย์นะคนขานางจัตุยติมหาราชายสัชิโสปุตตปิตาสภาห่าวินทนมามาบาลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนโตยสาสิโนมุทธมนาวิกขมุงภิกุนังสมิธิงวะนังอุตตะัญจัตุยสังราชาคุลุตประสัตย์ยักษานางอธิปติมหาราชายสัชิโสปุตตปิตาสภาห่าวินทนมามาบาลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนำโตยสาสิโนมุทธมนาวิกขมุงภิกุนังสมิธิงวะนัง ปริมาตที่สังทัตสะลัทโทักกินเนนวิลุนหาโคปจิเมนะวิลุปะโคคุเวโลอุตลังที่สังจะตาโรเตมหาราชาสัมมตาจตตโลที่สาธัตลมนาอัทังสุวรรณกปิลวัตเวเแต่สร้างมายาวิโนทาสาควันจันิกาสธามายาคุเรนทุเวเรนทุวิภูจาวิภูโตสหจันโนกามเสตโตจะกินุขันทุเนคขันทุจะปนาโทอุปมันโยจะเทวสูโตจะมาสลิจิตตเสโนจะขันทัพโณโรราชาเสโนสัโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติปรุตริยวัจจะสัเยติันเยตราชานูกันตปาสลาลาชุปิมุทะมนาภิกขมุงภิกุลังสมิติงวะนังอาถาคูณาพสานาคาเวสลาสัตตจักการ菩萨สัตตะลาอาคูปายคาสายยติพิยามุนาสัตตะลัทธะจะอาคูนาคายัสสัชินุเอลวนโนมหานาโคโสปคัสมิติงวะนังเยนาค้าราเจสหสารันติทิพาติชาปิกิวิสุทธตะคุ เวหายสัสเทวนามะชะปตตาจิตตลาสุปนนาอิติเตสนามังอะภยันตธานาคะราชานมาสิสุปนนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวัจจานิปวะอะยันตานาคาสุปนนาสละนามะกังสุพุทธังจิตตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาปัตรโวาสวัสเิเตที่มันโตยสัสิโนกะละกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวขัสาเวปจิตติสุติจิตตาปะหาราโทนมุจิสังหะ สตันจัปริปุตตานางสเพเวโรจนามกาสันในิตวาพระงเสนาลาหงุพัทธมุปาขมุงสมโยตาในพระตันเตพิกุนางสมิติงวะนางอโปจัตเทวาปัตวีจัตเตชวยโยตทาขมุงวรณาวรนาเทวาสมโมจจะยัสสาสาสหามตตาการณากกยกาคุเทวายัสสจิโนทัสเศเตฐัสสากายาสเนานตตวันนิโนยทิมันโตจุติมันโต วันนะวันโตยัสตสินโนโมทมมามนาะพิกามมพิกุนังสมิทิงวนันางเป็นทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจาันทสุป็นสาเทวา ฉันจะมาคูปุระกิตาสุริสุภิสาเสวาสุยามาคูปุระกิตานักขันนิปุระกิตาวาคูมันทวลาการวสุนังวสโวเซโตสกุปะคัปุริณทศโทสเดเตสัสสากายาสเปนานาตนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตเยสัจจิโนมุทมานาภิกขามุภิกุลังสมิติงวะนังอัตากูสากูเทวาเะละมัสศิการิวะอะริทกาเจโรชาจะอุมาภุนนิภาสสโนวรนาสัชมาจาอจุตาจะอเนจกาสุเรียรุจิลาอาคูอาคูวะสวรเนติโน ถ้าเสเตฐะถากาายาสเพนะาถ้าวนิโนทีิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัตสินมันานภิกขมุงภิกุนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมากิธาปตุติกาคูคูมโนปตุติกาอาาคูหเรโยเทวายะจโลยตวาสิโนปะระคามาปะระคาอาคูเทวายสัตสิโนถ้าเสระากยาสเพนนาตตวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันหามัโตยสัตสินมันานภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกะกะลุมหาลุนาโคเวคันาสาสะหะ โอทาตขยหาพโมขาคคเทววิจักขนาสัทมาตาหรักชามิสกกจยะสัสินโนทนายังอาคาปจโนโยติสาภิวสติทเตเตศตัสขกายาสเพนนาตโตนิโนทิมันโตชุติมันโตนัมโตยะสัชินโนมุระมนาภิกขมุงภิกุนังสัมจิงวะนังเขมิยาดุจตายามากาตะกายะสัสินโนสัมพิตกาลามเสตาชตินามาจะอสวานิมารติโนอาคูทาคุปรานิมิตาทเตเตศตัสขกายาสเพนนาตวันิโนทิมันโตชุติมโตนัม มันตยสัตย์นอมุทมนาพิคมุงพิคุนังจะมิติงวะนังสัตเทเทเทวานิกายาสเพนานาตะวานิโนนามันวะเยนะอาคารจุงเยจันเยสัตสิสาสะงปวุจจตาติมักกีลังโอฆาตินนมนาสวังทักเขโมฆตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังทักสุพรามาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหานังกุมารติโสจาโสภคัสสิติงวะนัง સહ સપ્રામાં લોકાના માપમા પી તીઠતી ઉપપનો મંતોપિ સમા કયો ઈસરા આ કુ પચે કવ આખા હાળીતો તેિંતે વે સભા મે માળા સેના સામા થા કન્થા પંધા માો સમતા પડેવાલે ધામા વો મુચી ધો ચિનાંગી તથા સેના સેનો na senang ape saiyi pani naatalama aja salang katawa nape rawang ya hapu sakom mi kos na yanto sa wicu ko ta so bajud hawa di sangang ku tu aang wa tan ca sapang apinya ya wawa ki na ca kuma ta aman tei saasa oke sa sene lette malaat sena pikensa เตวิชนะสภิพขโวเตจะอาตบประมัณกลุงมจตวาพุทธะศาสนาวิตรเกหิปะการมงในสังลมมันปิอินเชยุงสเพวิชิตตสังฆารมาพยาติตายสัชินุโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบสวดจุลชัยยาปรกรนโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธมิกาเตชะประสิทธิปะสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิปรมาจะอินทาจะจุโลกาคภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสปรามาชัยาปสิทธิ์พระวันตุเตยชัยยาชัยยาธรณิธรณิอุทติอุทธินาทินาทีชัยยาชัยยาขคนละตนละนิสัยนิายสายเสนะเมรุระเจ้าพลนอลชีชัยาชัยยาัมพีละสมพีนาเขนทนาคีปิสาจะาภูกรารี่ เชยรชยร์นิมิตารกีเชยรชยะสิงคีสุธาธานมุขชาเชยรชยบุรุณมุขาสาตราเชยรชยจัมปาทินาคกุละคันโตเชยะเชยะขจคนตุรงสุขระูุชงสีหาพยคตีปาชยะเชยะบรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนสุธีนรติเชยะเชยะสุขาสุขาชีวีเชยะเยะธรณีตะเลสัตาสุใจยาเชยะเชยะธรณีสันติงสัต t h เชยะเชยะมังกราัญญาพวะเค ชัยยะชัยยะรุณยะเขชยชยะรักเกษสุรัพุชเตชะชัยยชัยยะระเมนทันาชยชยราชาธิราชศาสชัยชัยชัยยะปัตวินสปังชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยชัยยะพระมาสุรัตโขชัยยชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโกจันติมาระวีอินโทจะเวนนาเตโยจักูเวโรวรุะ โนปิจัตอคิวายโยจะปัจจุณหุงกุมาโรทัตตะรัตโกอัธารสามหาเทวัสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภะชยรตามมพวันตุเตชยัรธมูจะสังโคจะทะปาโลจะชยกัง เอเตนะเชยเตเชนะเชยโสธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหงตุเตเชยมังคลังเชยโยปีพุทธสัสริมโตอียงมรสสะจปภิมโตปราจโยุโคตยังพุทธิมันเดปโมทิตาเชยโยตถาพระมคคณาไมยอสินนเชยโยปีพุทธสัสริมโตอียงมรสสะจปภิมโตปราชโยุโคตยังพุทธิมันเดปโมทิตาเชยโยตถาอินขคคณา เมหีติโน่เจยปิพุทธศาสนิมตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชโยอุโคตยังโพธิมันเดปโมทิตาเจยตาธาเทวคณามหิติโน่เจยปิพุทธศาสนิมตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชโยอุโคตยังโพธิมันเดปโมทิตาเจยตาธาสุปันนะขนะมหิติโน่เจยปิพุทธศาสนิมตโตอายังมรัสสะจับปิมตโตปราชโยอุโคตยังโพธิมันเดปโมทิตาเจยตาธาณะขะขนมหิติโน่ စေယော පි ภูတဿတိမတောอยํมรสัจจปิมาโตปราชโยอุโคทยํโพธิมณฑေประโมทิตาชยัตถทัตตปรมัคคนามยติโน Cheyang to kwati ya mure takaya nang nan tiwa tano e wang ta wang wisi yo hu yi cheya su kale a pra chi ke si se pata wi po kale a ke sa po puta nang a pemotati pato po mo ta tang su mang kalang po pa pa tang su mo su pa no su mo to cha su yi tang pra ma cha li su pata ki nang ka ya ka mang wa cha ka mang pata ki nang ni ti na pata te ปตกินเนตอทะรัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนาอโรคาสุกิตาหตาสหสเพหิยาติพิสุนันตุคนโตเยเทวะอัสมิงคาเนอธิกคตาจีคายุกาสัทถาโุตุสุกิตาหุตุสัปธาละขันตุสพพัสตานังละขันตุชินัสาสนังยากาจิปัตนาเตสรงสเพปุเรนตุมโนรัตา ยุตตาเลเปวสันตุวัสังวสาวราหกาโรคาจุปัฏฐาเตสั่งนิวารนตุจจสาปทากายาสุขังจิตตสุขังอรลหันตุยะธาละหังบ่สวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะกวาสาวัตถียังวิหารติเจตวเนะนากะปินทิกาสะระเมตตะะโคภะวาภิกุอมันเตสิภิกกวติปะตันเตติ เตภิกขูปะคะวะโตปัจจโสสุปะกวาเอตตะวจะอุปาทาวาภิกขเวตตะทาคตานังอนุปปาทาวาตะทาคตานังติตาวัสสาทัตุมัตติติตาธรรมนิยามตาสเปสังคารานิจติ ตัณฑคตโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุชิตตวะอภิสมตวะอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัจเปติวิวรติวิปัจติอุตนิครติสเปสังขารานิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาตาวาตาคตานังติตตาวสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุขาติตัณฑคตโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุจิตตวะอภิสมตวะอาจิกติเทเสติปัญญเปติ ปัตตเปติวิวรตีวิปาจตตอุตนิกโรตีสเปสังขาลาทุขาติอุปาทาวาพิกเวตาถากตานังอนุปาทาวาตาถากตานังทิตาวาตาตุธรรมติตาตาธรรมนิยามิตาสเปตมานัตตาติตังตถากโตอภิสัพุจติอภิสมติอภิสัพุจิตวะอภิสมตวะจิกติเตเทติปัญญเปติ อัตเปตีวิวาฬตีวิปัจจุตานนี้กลุ่ีตเปธัมมานาัตตาติอิทธิมวจยาพกาอัต,ม,อตมนาเตปิกุภควาวโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรตาาทาัตคาถาอติีตังนานาวัคคเมยะนับปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามความคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาธาตีตามปะหินันตังอปัตตะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังขปังตังวิทามนุผรวยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงแงนคอนแกนเกาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจตมาตปังโกจัญญาวะนารังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนามัจ,จนาพวกการผัดเพียรต่อมัจ,จราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงองหรัตตมตันทิตังตังเวพะเทกระรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจ,จเวคณะสเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมานัตตาสังข์สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึง จะพึงตายเป็นแท้มารณปริโซยานางเมชีวิตตังชีวิตของเราเมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอเนยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณาเมนัยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเภเปตวิญญาณโอคันปันสจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสษสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงฆาลังอิวะ ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิ่ลัถังหาประโยชน์ไม่ได้อนนิจจาวัาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทะวะยะธรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสืมไปเป็นธรรมดา อุปจชิตตวานิโรชันติกันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสรังวูปสสมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นความเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริสุจารมริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอธะสร้างสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่ยอมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิ ยังกินจีกุศลังกรรมังสเพหิพัตเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนนันตุปนโตเยเทวะอัสมิงขาเนอธิตตตาธิคายุกาสธาหตุสุกิตาหตุทุขาปมุันตุมาตาปิตาสุกิตาหตุทุกขาปมุันตุสเพยาติกาทุกขาสุกิตาหตุทุกขาปมุันตุสเพอายาติกา kita hun tutu ka pamu sape pisa sape yaka sape peta tu kita hun tutu ka pamu cantu sape acari ya yuk cap yuk percaya tu kita hun tutu ka pamu sape nak kata kita hun tutu ka pamu sape dewa tu kita hun tutu ka pamu sape sama sama dinang sami wo บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติปะคะวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถุเปกฆเลโพธิฆเลตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะภวันตุภูชิตาสดิงกโรเตทะวิหารมันเดล Ela cha ma cha na ma ka cha pi ka mi ka pati upa cha ka ka ma cha te sa ni ka isra sa pa na pu su kita pa ma tu te cha la pu cha je pi cha an ta sam pa wa sang se cha sa ta a ta wo ti ka ni ya ni ka ta ma wa te sa pe pi tu ka sa tu sang ka ta tu chi ra sa ta ka mo ta sang ko ho tu sa ma ko a ta ya cha hi ta a me tu sa ta mo sa pe pi ta ma cha ri no อริยพเวทิเตปัสนะหูตุสเพปิปันิโนพุทธสัชฌาเนสัมมาทังปเวชันโตกาเลเตวุปวัสสตุวุติภาวยะสตานังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะจังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณรราชโนปจังละคตุสัพพตาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขะปยาปัตตาเจนิพิยา โสกปตตาะนิสกกาหุตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยาทานังคทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุตุขจันตุเทวตาคตาสุมงคลาคาถาหุตุสัพพังสุมงคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิลันตลัง หุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพปเทวตาสัพพธัตมานุภาเวนะโสติ่หุนตุนิลันตะลังหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติ่หุนตุนิลันตะลังสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนะละขังปัญธามิสัพโสุสเปพุทธาพระปฏาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังปัญธามิสัพโสุสเปพุทธาพระปฏาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังปัญธามิสัพโสุสเปพุทธาพระปฏาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังปัญธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ่งละขังพัญธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ่งละขังพัญธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ่งละขังพัญธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จส,สออู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญนี้กุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพด้ปลอดภัยจากทุกส่กนพวกภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่งคงในสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดยากเกิน ขอให้ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอตเสฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลงทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุ ให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพแห่งอันอ,อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ